ราชินีพลิกสวรรค์ตอนที่ เจ็ดสิบห้า จูเสียปรากฏสังหารหลิงเจี้ยง เจียงหลีเจ้าเห็นถึงความแตกต่างระหว่างเราหรือยังเจ้าจะเอาอะไรมาสู้กับข้าด้านหลังของหลิงเจี้ยงตระกูลเย่มีวิญญาณยุทธปรากฏขึ้นสองตัว ท่ามกลางเนตรยานมีปีศาจที่ใหญ่ยักษ์ย้ายสองตัวคำรามอย่างดุร้ายแค่ชั่วพริบตาเดียวพลังของเขาก็เพิ่มขึ้นเป็นสิบเท่า พลังที่ล้อมรอบตัวเขากลายเป็นพายุหมุนทำให้ซากปรักหักพังที่อยู่รอบๆแหลกเป็นผุยผง หลิงเจี้ยงก็คือหลิงเจี้ยงน่ากลัวจริงๆท่ามกลางพลังนี้ข้าใช้พลังไม่ได้ พระเจ้าช่วยสู้กับหลิงเจี้ยงด้วยพลังขั้นหลิงซื่อโดนบทขยี้เละแน่ สาวใช้ตระกูลลู่ได้ตายแน่วันนี้ ผู้คนถูกพลังของหลิงเจี้ยงตระกูลเย่ทำให้ต้องรีบถอยหลังไปพวกเขาหน้าซีดความรู้สึกแรกที่แวบขึ้นคือการมาดูอะไรสนุกสนุกอาจทำให้ตายได้ แต่ทว่าเจียงหลีที่ยืนอยู่กลางพายุหมุนผมและเสื้อผ้าโดนลมพัดจนเกิดเสียงพายุที่เกิดจากพลังนั้นราวกับมีดที่แหลมคมบาดผิวของนางและไม่มีทางให้นางถอยแม้แต่ก้าวเดียว ขาทั้งสองข้างของนางเหมือนปักอยู่กับพื้นหลังตรงแข็งแกร่งมากจนทำลายไม่ได้ ร่างเล็กๆในตอนนี้ปลดปล่อยความสามารถที่ไม่เป็นสองรองใครทำให้ผู้คนตกใจและชมเชย สู้เถอะเจียงหลีแววตาดุดันทันทีแล้วเริ่มจู่โจมก่อนฉีกเวหาพอลงมือนางก็ใช้ทักษะการต่อสู้พรสวรรค์ของเนตรยานใส่หลิงเจี้ยงแห่งตระกูลเย่ ในแววตาของหลิงเจี้ยงตระกูลเย่เต็มไปด้วยความเย้ยหยันพูดกับเจียงหลีด้วยท่าทีที่อยู่เหนือคนอื่นว่าทุกๆระดับแบ่งเป็นเก้าขั้นทุกๆการเลื่อนระดับขั้นคือการควบคุมพลังวิญญาณและคือการปลดปล่อยความสามารถของวิญญาณยุทธเพิ่มไปอีกขั้นเจ้าไม่เพียงแต่จำนวนของวิญญาณยุทธสู้ข้าไม่ได้พลังของมันก็ยิ่งเทียบข้าไม่ได้เจ้าจะเอาอะไรมาสู้กับข้าช่างโง่เขลายิ่งนัก พอเขาโบกมือพลังที่แข็งแกร่งก็ปรากฏขึ้นดั่งกระแสน้ำปะทะเข้ากับพลังของเจียงหลีทันใดนั้นก็สั่นสะเทือนไปทั้งเมืองตึกรามบ้านช่องพังทลายพื้นดินเกิดเป็นหลุม พลังที่มองไม่เห็นแตกกระจายเป็นแสงสีทองแสบตาทำให้ผู้คนที่ดูอยู่รอบๆต้องถอยไป แค่พลังขั้นหลิงซื่อก็กล้าท้าทายหลิงเจี้ยงน่าขันจริงๆอูเชียนหัวเราะด้วยความเยือกเย็นเหมือนความตายของเจียงหลีเป็นสิ่งที่นางก่อไว้เอง นานอูเฮิ่นขมวดคิ้วเล็กน้อยไม่ชอบน้ำเสียงของเขาเปิดปากพูดว่าถึงแม้ว่าศัตรูจะแข็งแกร่งแต่เมื่อเจอศัตรูที่แข็งแกร่งก็จะล้างคอรอให้ศัตรูมาฆ่าข้ากลับชอบนิสัยของนางถึงรู้ว่าสู้ไม่ได้แต่ก็จะสู้อย่างสุดพลังยิ่งไปกว่านั้นสังหารหลิงเจี้ยงด้วยพลังขั้นหลิงซื่อก็ไม่ใช่ว่าไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน ประโยคสุดท้ายแฝงไว้ด้วยความยั่วยุเล็กน้อย อูเชียนพูดอย่างเยือกเย็นรู้ว่าที่เขาพูดคือเรื่องของไปหลี่เฟิ่งเขาที่เป็นคนของราชสำนักก็รู้สึกขายหน้าแต่ว่าตอนนี้เขาพูดได้แค่ว่าเจียงหลีพลังเพียงขั้นห้าหรือว่าท่านอาจารย์หนานจะคิดจริงๆว่านางคือไปหลี่เฟิ่งคนที่สอง นานอูเฮิ่นกลับส่ายหัวเบาๆผิดแล้วไปหลี่เฟิงก็คือไปหลี่เฟิงเจียงหลีก็คือเจียงหลีเกรงว่าหลังจากวันนี้ไปหลี่เฟิงจะถูกเจียงหลีมาแทน คนที่ตายไปแล้วเนี่ยนะอูเชียนพูดอย่างเยือกเย็นเขาได้ตัดสินไปไว้แล้วว่าเจียงหลีต้องตาย เจียงหลีต้องตาย ผู้คนที่ดูการต่อสู้อยู่เกือบทุกคนไม่มีใครคิดว่าเจียงหลีจะรอดในสถานการณ์แบบนี้ อย่าว่าแต่คนที่สู้กับนางคือหลิงเจี้ยงนอกจากการต่อสู้รอบนี้ยังมีหลิงเจี้ยงอีกสามคนที่มองนางอย่างดุร้าย นางสู้จนชนะได้หนึ่งคนแล้วจะชนะอีกสามคนได้ไหม ไม่ได้เป็นไปไม่ได้ ปังงง พลังระเบิดออกทั้งสองที่สู้อยู่แยกออกจากกัน ท่ามกลางฝุ่นที่ฟุ้งผู้คนเห็นเพียงแค่เสื้อของหลิงเจี้ยงขาดเล็กน้อยแต่เจียงหลีเสื้อดำของนางเต็มไปด้วยเลือดตั้งนานแล้วเลือดไหลลงมาจากหน้าผากอาบแก้มนางไปข้างหนึ่ง ในตามีเลือดแดงข้างอยู่ แขนขวาของนางแขนเสื้อขาดหมดแล้วเผยให้เห็นแขนที่ขาวผ่องที่ถูกเลือดอาบ แต่ทว่าแววตานางยังคงเด็ดเดี่ยวใบหน้าเย็นชาจ้องมองหลิงเจี้ยงแห่งตระกูลเย่ตาเขม็ง เจ้าไม่ใช่คู่ต่อสู้ของข้ารีบกลับไปกับข้าซะหลิงเจี้ยงตระกูลเย่ยกมือขึ้นแล้วพุ่งไปหานางวิญญาณยุทธทั้งสองที่อยู่ด้านหลังของเขาคำรามอย่างดุร้ายในขณะเดียวกันก็ยื่นกรงเล็บที่แหลมคมออกมาราวจะตะปบนางกลับไป เจียงหลีเงยหน้ามองอย่างช้าๆพูดออกมาสองคำด้วยความเยือกเย็นฉีกเวหา ฮกก เสียงร้องคำรามของเลี่ยเทียนซื่อดังขึ้นอีกครั้งพลังที่บ้าคลั่งระเบิดออกจากตัวเจียงหลีเสริมแรงทักษะพรสวรรค์หลิงเจี้ยงตระกูลเย่ที่พุ่งเข้าหาตกตะลึงพลั้งปากพูดออกมาว่าเป็นไปไม่ได้ด้วยขั้นพลังของเจ้าต่อสู้มานานขนาดนี้ใช้พลังอย่างต่อเนื่องทำไมถึงได้สามารถปล่อยพลังทักษะพรสวรรค์ติดต่อกันได้ถึงสองครั้ง พลังของเจียงหลีนั้นเกินว่าปกติ แม้แต่หนานอูเฮิ่นก็มีสีหน้าตกใจ แววตาเขาเคร่งขรึมคาดเดาในใจพลังของเจียงหลีมากมายมหาศาลขนาดนี้เกินกว่าคนธรรมดาทั่วไปหรือว่าร่างกายของนางจะไม่เหมือนกับคนอื่น เงาภาพมายาของเลี่ยเทียนซื่อค่อยๆขยายขึ้นเขาหนึ่งเดียวบนหัวของมันยาวขึ้นราวกับบันไดสูงมันคำรามด้วยความโกรธเหมือนว่าจะกระทุ้งท้องฟ้าให้แตกเหยียบพื้นให้สลาย นี่คือการบรรลุการใช้วิญญาณยุทธของผู้ที่อยู่ในระดับหลิงซื่อจริงๆหรือ ปลดปล่อยพลังแบบนี้ทำคนทึ่งจริงๆน่ากลัวมากหลิงซื่อขั้นห้าคนหนึ่งไม่คิดว่าจะสู้กับหลิงเจี้ยงขั้นหนึ่งได้แบบนี้ถ้าเป็นข้าหลักก็คงตายไปนานแล้ว พลังทำลายล้างฟ้าดินพุ่งเข้าใส่หลิงเจี้ยงแห่งตระกูลเย่ เขาตาเบิกโพลงในขณะเดียวกันตรยานทั้งสองที่อยู่ด้านหลังของเขาก็ใช้พลังท่ามกลางความวิตกกังวลเขาไม่คิดว่าจะถูกหลิงซื่อขั้นห้าบีบบังคับให้ใช้หนึ่งในทักษะพรสวรรค์แพ้ซะ ปังงง พลังทักษะพรสวรรค์ทั้งสองปะทะกันกลางอากาศ ความเคลื่อนไหวนี้เกือบทำให้ตกใจไปทั้งเมืองซูหนานเสียงดังๆไปถึงสถานที่จัดงานประลองชิงเจียวทำให้คนทั้งบนและล่างเวทีการประลองคนที่ดูอยู่บนอัฒจันทร์ต่างพากันมองไปทางประตูเมืองซูหนาน มู่หวานโหรรวกลอกตาไปมาดูไม่ออกว่านางคิดอะไรอยู่เฮ่อเหลียนเฟิงอยากไปดูแต่ว่ามีมู่หวานโหรอยู่เลยไม่ค่อยดีถ้าจะละนางไปดูเหตุการณ์นั้น แต่ทว่าไปหลี่เฟิงที่ต่อสู้อยู่บนเวทีตอนนี้กลับลงจากเวทีทันทีแล้วไปยังเมืองซูหนาน พอเขาไปคนที่สู้กับเขาก็ถอนหายใจและมู่หวานโหรเห็นไปหลี่เฟิงที่เดินออกไปแบบนั้นสายตาแวววาวแล้วก็รีบตามไปพอนางไปเฮ่อเหลียนเฟิงก็รีบตามไป แล้วงานประลองชิงเจียวล่ะ อืมหยุดไว้ก่อนแล้วกัน ปัง บนท้องฟ้าภาพมายาของเลี่ยเทียนซื่อถูกวิญญาณยุทธทั้งสองฉีกออกสลายหายไปร่างของเจียงหลีตกลงมาจากอากาศกระแทกลงกับพื้นอย่างแรง นางในตอนนี้สติเลือนรางไปบ้างแล้วอาศัยเพียงแค่จิตใจที่แน่วแน่ในการสู้ต่อ หลิงเจี้ยงแห่งตระกูลเย่ลงมาอยู่ข้างๆเจียงหลีมองร่างเล็กๆที่ตกลงมาในหลุมแล้วพูดว่ายอมแพ้เถอะถ้าไม่ใช่เพราะนายท่านให้ข้าจับเป็นเจ้าเจ้าคงไม่รอดมาถึงตอนนี้หรอก ยอมแพ้งั้นหรือเหอข้าเจียงหลีเคยยอมแพ้ที่ไหนกันเจียงหลีตอบกลับในใจนางจะสู้ต่อให้เหลือเพียงลมหายใจเฮือกสุดท้ายนางก็จะสู้ให้ถึงที่สุด นางรวบรวมพลังที่มีทั้งหมดต้องการจะสู้อีกครั้ง ทันใดนั้นจิตวิญญาณของนางสั่นไหวแสงสีแดงงดงามแผ่ออกมาจากหว่างคิ้วของนางไปยังหลิงเจี้ยงตระกูลเย่คนนั้น